นั่นคือมดโกด มดโกดอะเป็นมดเวตอเกม มันทำง่ายมากเลยนะ เดี๋ยวจะสอนทำดู กดไลค์กด subscribe ถ้าให้มีในการสอนให้นะ ทำง่ายมาก รูปเห็นไหม โอ้โห นี่คือแตงโม เอาเว้ย อีบ้า ขี้หาโป้เลยสัตว์โฆษณาบ้าเลยวะ โฆษณาฟรีจีเหรอ แค่นี้ด้วย This is เดี๋ยว This is photo เพื่อเอาบ้านี่ แล้วก็ ปืนดาบก็ได้แต่ว่าเอามาจากโบสมนะ มันไม่มีแล้ว หาตัว เวลามันหมดไง มันทันมาก มันคือปืนน่ะ มันแทงไม่ได้อ่ะ อุ้ย หัวแตกดิ ว้าเป็นบอล แล้วก็ ตบตีแปะ
ถ้าในอนาคต บาสของคุโรโกะเกิดใช้ไม่ได้ผลขึ้นมา ทีมเราจะแพ้เหรอ ไม่เอาหรอก จะให้ยอมแพ้น่ะไม่มีทาง
ถ้ากดไลค์กด subscribe กดติด กดคอมเมนต์จะให้จากการสอนด้วยนะ รู้ไหม
ยังไงฉันก็จะหยุดให้ได้เพราะนายโชว์ให้ดูบ่อยๆฉันเลย
เออ
แล้วล่ะจุดอ่อนของนายน่ะ
ล้อ แป๊บ ไปตายอีกสัตว์เอ้ย อ่ะโอเคเป่งหน้าแม่เลย นี่เค้กมันไม่อยู่กับผลไม้มั่งเหรอ อยู่ตรงนี้เลยอะ เค้กคือตัวอะไรอะ เค้กคือตัวคนเหรอ ไม่ใช่แล้วเนี่ย ไม่มีจริงอะ ปวด โอเคโปเตโต้ อ่ะ เอาฟุตบอล แล้วก็ เวลอนกูด แวะ หัวแตก ปิ๊บ ปับ ปะ เขียวเอ้ย ปวดตรงตู้มเลย อย่า ตรงใน เราขึ้นฝุ่น ขึ้นฝุ่น หยุด หยุด เคลียร์ยากหน่อย ตูด นะครับ จุด จุดโอ้โห โอ้ขึ้นฝุ่นอะขึ้นฝุ่นมันเป็น ขึ้นฝุ่น ตัวเนี้ย ตอนที่ยังสมัยที่ยังไม่มีเครื่องฝุ่นจะเป็นมอสไง แล้วเครื่องฝุ่นจะเป็นเชือกแบบนี้ ทำมาจาก มด แล้วก็มันไม่ได้เป็นมดนะเป็นที่จากโหวตก็ได้ นี่ก็ จากโหวต
พลังที่ใช้ต่อกรกับเรื่องปาฏิหาริย์ แล้วก็ หนึ่งในอาวุธที่สำคัญที่สุดในการเล่นบาสเกตบอล
มา
พรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ของหมอนั่น สิ่งนั้นก็คือ
โอ้ยเป็นห้าหาพ่อเหรอ บ๊ายบาย เดี๋ยวกด subscribe กด follow แล้วก็ กดคอมเมนต์ เดี๋ยวจะให้สอนทำด้วยนะรู้ไหม บ๊ายบาย